สวัสดีค่ะ ชื่อมิลานะคะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปีที่สี่ค่ะ เรานะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับการนั่งตลอดเวลาค่ะ พอเราต้องเรียนออนไลน์ก็จะทำให้มีอาการปวดหลังปวดกระดูกค่ะ และที่สำคัญเลยคือเราไม่มีเวลาออกกำลังกายด้วยค่ะ เพราะว่าเลิกเรียนแล้วเราก็ต้องทำการบ้านหรือแม้แต่ทำงานบ้านด้วยค่ะ แล้วเราก็มีปัญหาผิวด้วยค่ะเกี่ยวกับผิวหมองคล้ำง่าย ด้วยความที่เราเป็นผิวแพ้ง่าย แล้วก็ใช้ครีมอะไรนะคะ ก็จะเกิดสิวอุดตัน ไม่ว่าจะเป็นสิวไม่มีหัวนะคะ บีบเท่าไหร่ก็บีบไม่ออก จนทำให้เราเกิดอาการเครียดมากเลยค่ะ เรารู้จักเอโอว่าได้จากรายการโฆษณาค่ะ เราเห็นคุณหมอเหมืองออกรายการอยู่ค่ะ เขานะคะมีการ test คอลลาเจนให้ดูด้วยค่ะว่าคอลลาเจนที่ดีจะต้องมีเนื้อคอลลาเจน เพราะจะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกินเอโอว่าแล้วดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำจากหอยเป๋าฮื้อค่ะ ที่สำคัญเลยคือเป็นอาหารบำรุงร่างกายมีคอลลาเจนถึง สิบสี่ ชนิดด้วยกันค่ะ เราเห็นคนจีน คนเกาหลี หรือว่าคนญี่ปุ่นนะคะ นิยมนำมากินกันค่ะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแถมยังสมานแผลอีกด้วยค่ะ สรรพคุณของเอโอว่านะคะ เราเห็นได้ชัดมากเลยค่ะ เขานะคะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยของเรา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดจุดด่างดำและลดฝ้ากระของเราด้วยค่ะ ซึ่งเรานะคะเป็นผิวแพ้ง่ายคือเขานะคะ ช่วยรักษาผิวแพ้ง่ายของเราด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ช่วยบำรุงเล็บแล้วก็ผมของเราด้วยค่ะ เราชอบมากๆเลยนะคะ เขายังมีเปปไทด์ด้วยนะคะ ช่วยในการบำรุงสมอง ช่วยในการด้านความจำของเรานั่นเองค่ะ ทำให้เรามีพลังไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็มีความสดใสค่ะ ดื่มง่ายไม่คาวอร่อย ดื่มวันละหนึ่งขวดมีวิตามินสูงค่ะ เอว่าราคาเพียงกล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักไปได้ที่ LINE แอท เอโอว่า ค่ะ